สวัสดีครับ ประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมครับ ดังตามที่เราได้คาดหมายกันไว้นะครับว่าพายุฤดูร้อนได้กระทบไทยครับจากภาพในเรื่องของเรดาร์ดาวเทียมครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงประมาณเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ก็มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตามที่เราได้คาดหมายกันไว้นะครับ จากภาพให้ท่านผู้ชมดูไปพร้อมกับแอดมินเลยนะครับ พื้นที่ตรงไหนที่มีเป็นสีเขียวๆม่วงๆนะครับ เป็นปื้นสีหรือว่าสีเหลืองสีส้ม นี่คือพื้นที่มีปริมาณของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่เบาบางเล็กน้อย จนถึงฝนตกหนักนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงไหนที่เป็นสีเทาๆ นั่นหมายถึงว่าปริมาณของฝนไม่ตกในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวนะครับ โดยถ้าหากเราย้อนดูตั้งแต่ช่วงเวลาตีสี่ตีห้าที่ผ่านมา ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีพายุเนี่ยเข้าในบริเวณทางประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะครับ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนแถวบริเวณทางโซนบ้านธาตุนะครับ แถวอุดรธานี แถวดงสวรรค์เป็นต้นนะครับ แล้วก็แถวมุกดาหารนะครับ เป็นฝนตกลักษณะกระจายตัว แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นแถวบริเวณทางศรีสะเกษแล้วก็ทางอุบลตอนบนของจังหวัดนะครับ ส่วนทางด้านภาคเหนือนะครับ ก็เริ่มมีสัญญาณในช่วงเช้ามืดเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณทางโซนจังหวัดพะเยาที่ติดกับบริเวณจังหวัดน่านนะครับ ก็เริ่มส่งสัญญาณว่าปริมาณของฝนเริ่มเข้าแล้วนะครับ จากนั้นพอในช่วงตั้งแต่สายๆบ่ายๆเป็นต้นมาปริมาณของกลุ่มฝนตามที่แอดมินได้แจ้งเตือนไว้ว่าจะเริ่มค่อยๆขยายตัว แล้วก็จะตกลักษณะกระจายตัวครับบริเวณทางภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางกระจุกทางตอนล่างแถวที่ติดกับโคราชนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคเหนือเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าปริมาณของกลุ่มฝนเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนตัวไปนะครับ บริเวณทางภาคกลางนะครับ ส่วนบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ได้รับอิทธิพลจากสองเหตุการณ์ด้วยกันก็คือจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็กระแสของลมใต้ที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทาง อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ รวมถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนบน ก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแบบว่าเบาบางเกิดขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงสายๆบ่ายๆถึงเที่ยงเป็นต้นมานะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าในช่วงวันนี้ตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงนู่นเลยช่วงวันที่ ยี่สิบ ก็คือในวันพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนองจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบน มาอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนะครับในเรื่องของฝนฟ้าอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาหรือว่าช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับโมเดลได้อัปเดตล่าสุดว่าจะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับนี่คือลักษณะการกระจายตัวของพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับฝนตกหนักฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้น โดยเน้นนะครับเน้นเลยก็คือบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับจะตกลักษณะกระจายตัวเป็นส่วนใหญ่นะครับบริเวณทางภาคเหนือจะเริ่มส่งสัญญาณก่อนนะครับจะค่อยๆไล่จากทางด้านตะวันออกครับก็คือบริเวณจังหวัดน่านแถวพะเยาหรือว่าอุตรดิตถ์เนี่ยจะค่อยๆไล่ไปไปหาเชียงรายลำปางแพร่สุโขทัยต่อไปจะค่อยๆไล่ไปนะครับส่วนบริเวณทางอีสานเนี่ยก็จะคงเน้นหนักๆเนี่ยก็คือทางตอนบนอยู่อย่างเช่นบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูแถวอุดรธานีแถวหนองคายบึงกาฬสกลนครหรือว่านครพนมแล้วก็อาจจะมีลุ้นแถวมุกดาหารกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญด้วยนะครับก็พื้นที่แถวนี้ก็ให้เตรียมตัวรับมือกับปริมาณของฝนชุดใหญ่ที่จะเข้าในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้นะครับบริเวณทางภาคกลางครับเริ่มส่งสัญญาณว่าปริมาณของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยจะเริ่มมาทางด้านของฝั่งตะวันตกของทางภาคกลางเช่นบริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีหรือทางกาญจนบุรีและทางราชบุรีนะครับปริมาณของกลุ่มฝนบริเวณทางภาคตะวันออกส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวเนื่องจากว่าสองเหตุการณ์ด้วยกันที่ทำให้มีปริมาณของฝนก็คือแนวปะทะอากาศหรือว่าแนวของร่องมรสุมนะครับที่ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและกระแสของลมใต้เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้ได้รับอานิสงส์ทางจุดนี้ไปด้วยก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์หรือทางชุมพรนั่นเองครับจากนั้นเมื่อเราทำการเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้หรือก็คือในช่วงรอยต่อระหว่างวันระหว่างวันอังคารที่ สิบเก้า ไปหาช่วงวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ยยังคงปกคลุมและก็ตกหนักอย่างต่อเนื่องตกชุกตกแช่นะครับบริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางตอนบนนะครับจะเน้นอยู่ทางโซนนี้ก็คือสเกลที่เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับนี่คือปริมาณของความชื้นที่ควบแน่นกันค่อนข้างหนาแน่นนะครับแล้วก็แนวปะทะอากาศจะเกิดขึ้นบริเวณแถวนี้จึงทำให้บริเวณแถวนี้นะครับจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแถวบริเวณทางอีสานเนี่ยก็ยังคงเน้นทางตอนบนถึงตอนกลางโดยเฉพาะในฝั่งที่ติดกับทางภาคกลางตอนบนนั่นเองนะครับจากนั้นเมื่อเราเล่นโมเดลต่อไปในช่วงเวลาเช้ามืดหรือว่าช่วงประมาณเวลา สี่นาฬิกาตีสี่ของวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางไม่ควรออกมากรีดยางครับเพราะเสี่ยงที่จะเจอพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลักษณะก็ยังคงเหมือนเดิมครับคาดการณ์ได้ค่อนข้างยากตกลักษณะกระจายตัวบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนนะครับห้ามประมาทบริเวณทางภาคกลางนี่เกือบทั้งภาคเลยแล้วก็เป็นพื้นที่ฝนตกหนักด้วยนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับทั้งสี่ภาคนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องจากนั้นเมื่อเราเลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปริมาณของกลุ่มฝนบริเวณทางภาคอีสานจะเริ่มค่อยๆลดลงแต่ยังคงมีปกคลุมอยู่ทางอีสานตอนบนจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมยังคงต้องติดตามและเฝ้าระวังบริเวณทางภาคเหนือส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรและทางเพชรบูรณ์รวมถึงทางพิษณุโลกครับภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ทางด้านตะวันตกของภาคเช่นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและตามโซนกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับบริเวณทางภาคกลางตอนล่างๆเช่นกรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากกระแสของลมตะวันตกเนื่องจากว่าติดกับใกล้กับทะเลปริมาณความชื้นก็สามารถหลั่งไหลเข้ามาเติมให้ได้ในช่วงนี้บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับในช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ร้อยละสิบของพื้นที่คาดการณ์ในช่วงบ่ายหนักแน่ครับบริเวณทางภาคใต้ครับเช่นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรหรือว่าละนองเป็นต้นจากข้อสรุปก็คือสภาพอากาศตั้งแต่ช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายนะครับประกอบกับลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงทำให้ทางประเทศไทยตอนบนมีพายุเกิดขึ้นนะครับแล้วก็โดยมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองนะครับฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ในช่วงระยะแรกๆก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนี้หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับทำให้ภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจากการอัปเดตสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคนะครับบริเวณทางภาคเหนือนะครับจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งจังหวัดเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและทางเพชรบูรณ์นะครับมาดูทางภาคอีสานครับจะมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และอุบลราชธานีครับ ภาคกลางครับจะมีอากาศร้อน แล้วก็จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่าย พายุฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามครับ ภาคตะวันออกพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด มาดูทางโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ จะมีฟ้าหลัวสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและสามารถมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับคลื่นลมทะเลบริเวณทางอ่าวไทยตอนบนครับ จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสามารถสูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตรครับ ทางอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรครับ ทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช มาดูคลื่นลมทะเลในฝั่งของทะเลอันดามันนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา เอาละครับ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ของพายุเข้าไทยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลักษณะกระจายตัวครอบคลุม แล้วก็ฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยบางพื้นที่ก็เริ่มมีสัญญาณว่าเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้น น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในบางแห่งแล้วนะครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ขอฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ